คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบบ่ายนะครับเพื่อนๆครับสำหรับช่วง Lucky Time นะในกลุ่มของเราครับจะแจ้งเกมอะไรกันเข้ามาบ้างเราไปดูกันเลยครับ สำหรับในรอบบ่ายนี้นะครับพี่ก๊อตอิดนะครับเป็นคนแจ้งมาก็ค่าย PG มีด้วยกันทั้งหมด4เกมนะครับโจ๊กเกอร์4เกมแล้วก็ PP อีก2เกมนะครับผมมาสำหรับในรอบบ่ายนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ตั้งใจจะมาแก้มืออาแปะ caishen wins นะไม่ใช่ว่าแก้มือสิคือเมื่อวานเพื่อนๆครับต้องเท้าความก่อนว่าไปเล่น ตามเจสนวยมานะสรุปเล่นผิดเฮ้ยโดนหลังไมค์มาด่าเพื่อนๆครับเพราะว่าไปเล่นของเจ๊แกแล้วมันไม่ได้ไงเลยเจ๊แกเลยแบบบอกว่าเอ้ยเล่นผิดว่ะวันนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวแล้วกันนะเดี๋ยวไปแก้มือหน่อยกับเกมอาแปะ caishen wins ครับผมเพื่อนๆครับโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเคเมื่อพร้อมมาแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับมากับทุน900บาทนะหลังจากที่เมื่อวานไปเล่นมาไอ้เหี้ยผิดสูตรปะโท โดนเจสนวยทักมาด่าเลยครับเพื่อนๆครับ นะเขาบอกว่า ต้องเล่นบนกับล่างเท่ากันนะ กูไปเล่นแบบด้านล่างอย่างเดียวไงเมื่อวาน มาวันนี้ขอแก้ตัวแล้วกันครับเพื่อนๆครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห รอบแรกก็เล่นกูแล้วเพื่อน โอ้โห เอาใหม่ครับ เปิดหัวมาไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆครับ โอเค ล่าง12ครับเพื่อนๆครับไปด้านบนต่อครับผม มาอีกหนึ่งรอบครับ โอเคผ่านครับผม มา12คูณ12ครับ ช่วงนี้รู้สึกแม่งเหนื่อยๆนะเพื่อนๆครับไอ้เหี้ย เกมมันค่อนข้างจะแข็งนะ PG ยังไงก็เล่นกันแบบ save ตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ มาก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่า12คูณ12มันจะตัชจริงหรือเปล่านะ <laughs> เอ้ยมาเพื่อน เอ้ยแปะนอนเพื่อนขอประทัดโอ้โห เฮ้ย โอ้ถ้าประทัดลงช่อง3นี่คือแปะนอนแล้วนะเพื่อนครับ โอ้โห โอเคมาได้ประทัดมาต่อครับ172บาทลูกคิวไปเพื่อนครับเคมา เอา ได้ทุนมาครับเพื่อนครับยังตามอีกประมาณ200นะจากรอบที่แล้วที่เราตกดำไปครับเพื่อนครับ อีก3หมุน โอเคได้อยู่ครับประทัดมาอีก86บาทครับ เฮ้ยประทัดมาบ่อยนะทำเป็นเล่น ได้มา500บาทครับเพื่อนครับรอบที่2นะ ถือว่าโอเคอยู่ครับถ้าไม่นับไอ้ที่แบบตกดำไปนะเพื่อน ตกดำนี่แหละตัวปัญหาเลยครับ มา เฮ้ยหมุนแบบนี้โอเคได้อยู่โอ้โห ไอหมุนติ้วๆนี่แม่ง กูละกลัวเหลือเกินนะ เอามาอีกหนึ่งคลิกครับ โอเครอบที่3ผ่านครับ มา12คูณ12เหมือนเดิมนะครับผม ขอแบบชุดใหญ่ๆหน่อยได้ไหมวะเฮ้ย อย่างน้อยก็ทุน คืนทุนผมมาก่อน <laughs> อีก6บุญครับ มาเคงามๆ โอเคมา โอเคมาเจมาเพื่อน เฮ้ย อีก4หมุนครับผมโอ้โหไม้นี้ทำไมมันเบาๆยังไงแปลกๆวะเมื่อครับ จะรอดไหมเนี่ยกู นะ โอ้โหหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ พึบโอเคได้อยู่ขอเอเพื่อนครับโอ้โห และก็เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โห มาลอง10คูณ10บ้างครับเพื่อนๆครับ บางทีตัวคูณเราต้องขยับด้วยนะเพื่อนครับเราอย่าไปแช่นะถ้ามันไม่จ่ายนะครับ พยายามดูนะ ถ้าตัวคูณไหนมันเริ่มโอเคจ่ายอ่ะเราลองซ้ำสัก 1-2 รอบพอครับ มาอีก6หมุนครับผม หมายนี้ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ได้ทุนคืนมาเรียบร้อยนะ อีก5หมุนครับ เออมาเพื่อน เฮ้ย มาว่ะ180 บาทอีก4หมุนครับอีก5 บาทเราจะได้ทุนคืนครับเพื่อนครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เราเล่นแบบหวังอะไรแบบนี้เหรอวะเนี่ย โอ้โหแล้วจะให้กูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคได้มาเพื่อนครับ มาต่อเพื่อนขอ10โอ้ยหมุนสุดท้าย โอเค โอ้โหเล่นเพื่อหาทุนคืนครับเพื่อนครับได้มา500นะ โอเคคูณ10ถือว่า ได้อยู่นะ มาเดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งรอบครับได้มา5ตัวพอดีนะสำหรับ scatter ครับ ผ่านหรือเปล่าเธอโอ้โห แม่งเอ้ย พาเครียดอีกแล้วนะจ๊ะนะ โอ้โห อะไรมันจะดำ แบบ บ่อยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหดูครับ หมดว่ะ เฮ้ย เล่นไปเล่นมาครับเพื่อนครับ เอามาบนต่อครับ หรือเราเสี่ยงเลยดีวะเพื่อนครับ เมื่อกี้12มันไม่จ่ายใช่ไหม ผมขอเสี่ยงอีก1คลิกแล้วกันเพื่อนๆครับนะขอ14แล้วกันอะ14คูณ14ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ โอเคเฮียดีรอดดีที่รอดครับผม โอ้โห เอามา ไม่มีรอบแก้ตัวแล้วครับรอบนี้ต้องมาแล้วครับผม มาอีก13หมุนครับ มาเพื่อนขอประทัดลูกเจ ยาวๆหน่อยเพื่อนขอคอมโบไหลๆมาเพื่อนครับ400โอเคมาแบบนี้ มา403 บาทครับเหลืออีก11หมุนครับผม ได้ลุ้นอยู่นะได้ลุ้นอยู่นะดูจากลายคำนวณครับเพื่อนครับ มาเพื่อน ลูกเคต่อไปเพื่อน10มาเอ้ยเอโอ้โหขอเอเพื่อนครับช่อง3โอ้โห อีก8หมุนครับผม มาคูณ14ใช้ได้อยู่โอ้โหปลาทองโอ้โหขอปลาทองเพื่อนครับโอ้โหไม่มาปะโถเอ้ย อ่ะ จะได้ทุนคืนหรือเปล่าครับผมอีก5หมุนครับ โอ้โหว้าวหมดเลยว่ะเพื่อน เออ อีกหน่อยเอ้ยมา อีกสักหน่อยเอ้ยประทัดมาโอ้โห มาครับบนสุดท้ายครับ จะได้ทุนคืนนะอีก100 บาทครับ โอ้โหไม่ได้ครับ โอเคไม่เป็นไรนะถือว่าได้อยู่ครับไม้นี้ เบ็ด6 บาทนะเพื่อนๆครับ ได้มา800เลยนะ มาคูณ14ขอลองซ้ำแล้วกันเพื่อนๆครับ อย่าดำนะขอเถอะเพื่อน ไอ้เพื่อนแปะเอ๋ย มา เอ้ยโอเค มาครับ3คลิกเท่านั้น โอเค ไปครับ โอเค ไปครับผม มา14คูณ14อีก1รอบครับเพื่อนๆครับ โอเคเปิดมาสวยครับเพื่อน เออ ชิงฉาบต้องมาแล้วแหละ โอ้โหได้อยู่โอ้โหไฟแตกแบบนี้ทรงแดงเพื่อนครับ ฟลาบโอ้โห 1,000 ครับผม โอ้โหเอาดีหมุนแรกครับได้มาก่อน 1,000 ครับเหลืออีก13หมุน ไม้นี้ขอคืนทบต้นทบดอกแล้วกันเพื่อนครับ โอเคมาลูกเจอีก เอครับผมขอเคมา โอ้โห ชิงฉาบก็ได้นะจริงๆนะ แม่งขาดช่องเดียวครับ โอ้โหมาช่องนี้ก็ได้อีก500เพื่อน เอ้ยขาดช่องเดียวอีกแล้ว เอาครับอีก9หมุนครับผม โอ้โหบทจะมามันก็มา ง่ายเกินนะ ไอ้บทไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยครับเพื่อนๆครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะสำหรับ พี่แปะของเรานะ มาอีก5หมุนครับ มาลูกเจ ดูไม้นี้จบเท่าไหร่นะ ขาดอีก50 บาทครบ 2,000 ครับเพื่อนๆครับโอ้โหโอเคแซงเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยไปต่อเพื่อน เออ เอามา ไม้นี้ครับอีก3หมุน เบ็ด6 บาท300นะซื้อมาได้มา 2,000 ครับ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห เอาว่ะ กูเจอคูณที่ใช่แล้วเพื่อนครับคูณ14นะ14คูณ14ครับ ไอ้ด้านล่างผมไม่ค่อยกลัวหรอกผมกลัวด้านบนนะ มาขอลองเบ็ด10อีกรอบแล้วกันเพื่อนๆครับ ได้5รอบนะ 2,500 แต่ถ้าได้ไม้นี้เลยก็จะดีกว่านะ <laughs> อย่าไปถึง5รอบเลยครับเพื่อนๆครับ โอเค มา อีก1รอบครับด้านล่าง โอเคครับผม มาด้านบนครับ หมุนแรกผ่านครับผมคลิกที่2ไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังรอดครับ คลิกที่3ไป โอเค มาครับ14คูณ14อีก1รอบครับผม2ไม้ว่าวไปก่อนครับ ไม่เหมือนไม้เมื่อกี้เลยวะเฮียไม้แรกก็ล่อเป็นพันแล้วครับ พอขยับเบ็ดอย่าบอกนะว่าชิงฉาบมาเพื่อนโอ้โห บอกว่าขยับเบ็ดแล้วโดนอีกแล้วนะกู ชอบโดนครับ พอขยับเบ็ดสู้เนี่ย ประจำเลยครับโอ้โหแปะนอนมาแบบนี้เรียบร้อยสิครับพลาดไปโอ้โห 1,100 ครับผม มาก่อนเพื่อน อีก7หมุนครับโอ้แบบนี้โอเคแล้วพอใจแล้วนะครับโอ้โหแล้วยังแถมอีกครับอีก300โอ้โหประทัดต่อเนื่องไปเพื่อน วายแบบนี้ โอ้โหเอ้ยได้2ตัวปะโถเอ้ย โอเคมาอีก500ครับอีก6หมุน มาของงามๆขออีกชุดอ่ะ4,000พอเพื่อน 4,000พอเพื่อน ไอ้เหี้ยค่า200เนี่ย โอเคมังกรมาเรียบร้อยครับ มาที่เหลือแถมไป อีก2หมุนครับผม หมุนสุดท้ายครับ โอเคมีแถมอีกนิดหน่อยครับผมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ โอเคครับจบไป 2,100 บาทครับโอ้โหก็เอาเป็นว่าในรอบนี้มาเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะสรุปว่าสำหรับ เทคนิคบนล่างเท่ากันนะก็หลังจากที่เมื่อวานไปเล่นของเจสนวยแม่งเล่นผิดกูโดนด่าเลยเป็นไงล่ะ โอเคเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับในคลิปหน้าอยากให้ผมไปจัดกันในเกมไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม